ดูเหมือนเป็นการต่อยอดนะคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องของ Trigger 2 ค้นหาความเสี่ยงเรามาพัฒนา มาตรงบอร์ดนี้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่า ปี 2551 กลับมาอีกแล้วค่ะอาจารย์ Patient Safety Goals
เป็นชุดที่2
คราวนี้มันแตกต่างจากคราวที่แล้วยังไงคะเนี่ย
2 ปี 2 ปีเท่านั้นเองเราเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ดูน่าสนใจมากทีเดียวนะคะ แล้วแตกต่างจากของเดิมยังไงคะ
ในช่วง 2 ปีเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆ มากมายขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
อ๋อค่ะ
patient safety ตัวอย่างเช่น องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการประกาศนะฮะสิ่งที่เรียกว่าเป็นPatient
ค่ะ
Safety Solution
ค่ะ ของ
คือเขาก็ไป contract ให้ทาง
WHO อืม
องค์กรบางแห่งเนี่ยได้พยายามไปหาดูว่ามันมีคำตอบสำหรับการ ทำให้เกิดความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างไรนะฮะจำนวน
ค่ะ
หัวข้อในเรื่อง patient safety ก็มากขึ้น
อ๋อ
เราก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามีการเพิ่มขึ้นมาทุกปีเนี่ยเราจะทำอย่างไร
ค่ะ แล้วเราจะจำได้ไหม
จะจำได้ไหมนะฮะเราก็เลยพยายามมาจัดระบบนะฮะพยายามที่จะหาร่มในการที่จะว่า
ค่ะ ค่ะ ให้อยู่เป็นกลุ่มก้อน
เมื่อเราจัดกลุ่มตรงนี้แล้วเนี่ยมีตัวใหม่ๆเข้ามาก็สามารถเข้ากลุ่มเดิมได้
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญ
แล้วที่น่าสนใจมากก็คือว่าการจัดกลุ่มนี้เนี่ยแต่เดิมไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก
ค่ะ
แต่เดิมนั้นเราจัดกลุ่มแล้วก็คิดถึงว่าเราเริ่มจากการที่มีWHO Global Patient Safety Challenge เนี่ยตัวแรกก็คือเรื่องของ Infection Control
Efficient Control ค่ะ
ตัวที่2เนี่ยเป็น Safe Surgery นะครับ
ใช่
แล้วตัวที่ 3 เราก็เพิ่มเรื่องยาซึ่งเป็นเรื่องที่เราสนใจอยู่อะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
นักเรียน เรานำเอากลุ่มที่เราจัดเนี่ยให้กับนักเรียนผู้เยี่ยมสำรวจ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนะฮะได้ดู
ค่ะ
ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงปลายปี 50 อันนี้ประกาศเมื่อปี
2550 อ๋อ 2550
51ท่านปลายปี
ค่ะ
50 เนี่ยกลุ่มนักเรียนเขาเห็นชุดนี้เข้าเขาก็ไปนั่งคุยกันในท่าไหนไม่รู้เขากลับมาใหม่เพราะการจัดกลุ่มใหม่
ค่ะ เขาทำให้ใหม่
เขาจัดกลุ่มให้ใหม่แล้วเขาบอกว่าขอเรียกอันนี้ว่า
อ๋อเหรอคะ
simple
น่าสนใจมากเพราะว่าคำว่า simple นั้นความหมายแปลว่าง่ายๆด้วย
simple มันนึกถึงความง่ายฮะ
ง่ายๆ สบายๆ มันเหมือนกับเราจะทำความปลอดภัยให้เป็นเรื่องง่ายๆ
ครับ
แล้วน่าสนใจก็คือในแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถสอดคล้องกับในเรื่องประเด็นสำคัญของ safety ออกมาได้อย่างเป็นหมวดหมู่
ครับ
นะคะ น่าสนใจจริงๆค่ะ
ก็ simple ก็จะมีอย่างมี 6 หมวดเนี่ยนะครับมีเรื่องของการผ่าตัดที่ปลอดภัยการควบคุมการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะตัว M ก็เป็น medication ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยในเรื่องยาและเลือดนะฮะกระบวนการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ
เรื่องของสายทั้งหลายนะครับแล้วก็เรื่องของการตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉิน
ซึ่งตรงนี้เหมือนจะเป็นร่มใหญ่เวลาที่เรามีหัวข้อในเรื่องของความปลอดภัยอย่างอื่นขึ้นมาอีกในอนาคต ก็สามารถนำมาจัดได้ว่าอยู่ตรงกลุ่มไหนค่ะ
ก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้นะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเรื่องของการจัดการกับ เชื้อดื้อยานะครับก็เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่
Antimicrobial ใช่ค่ะ ใช่ ในรอบตอนปี 2551 ยังไม่มีตัวนี้
นะเป็นตัวที่ ยังไม่มีตัวนี้ครับ
ที่อ่านดูจำได้ไม่มีตัวนี้ ตัวนี้ใส่เข้ามา แต่ว่าพอเรามีกลุ่มมีร่ม
มันมีกลุ่มอยู่แล้วก็ใส่เข้ามาได้นะฮะเพราะเรามีร่มให้อยู่แล้วเนี่ยตัวไหนจะใส่เข้ามาก็ใส่ง่าย
สามารถใส่เข้ามาได้ ค่ะ ก็เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ในส่วนของ Simple ที่เกิดขึ้นนั้น มันเหมือนกับเป็นไกด์ให้กับโรงพยาบาล <coughs> ให้โรงพยาบาลเหมือนมีแนวทางที่เราจะพัฒนาเรื่องความปลอดภัย ถ้าเราเปิดอ่านในหนังสือ Simple เท่าที่จำได้มีแนวทางปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มีแนวทางปฏิบัติซึ่งเป็นจริงๆแล้วก็มาจากเรื่องของ Patient Safety Solution เป็นส่วนใหญ่นะฮะก็คือเป็นการที่รวบรวม
ค่ะ
evidence ต่างๆไว้ว่าเรื่องนี้ควรจะทำอย่างไรให้ปลอดภัย
ค่ะ
ก็นอกจากการที่มองว่าเป็นเป้าหมายความปลอดภัยแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นไกด์ในการที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยขึ้นก็ได้
ค่ะ แล้วก็มีวิธีการนำไปใช้หลากหลายวิธีนะคะ
เราเริ่มในการแนะนำให้โรงพยาบาลใช้
ก็ ใช้
Gap Analysis คือวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่อยู่ใน
Gap Analysis ค่ะ
recommendation
ค่ะ
กับสิ่งที่ปฏิบัติจริง แล้วพยายามดูว่าจะลด gap ตัวนั้นเนี่ยนะครับโดยการตั้งเป้าหมายที่จะปฏิบัติได้แค่ไหน
ว่าเรามีช่องว่างอะไร ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆ move ไปสู่การปฏิบัตินะครับ
ค่ะพอปฏิบัติแล้วต้องไปตามดูหรือว่ายังไงคะ
ทีนี้ ก็พอทำ gap ไปสักพักหนึ่ง gap ก็ดื้อยา
ค่ะ
<laughs> ก็อาจจะทำ gap ด้วยความไม่เข้าใจเลยว่าไปเปรียบเทียบระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ทำอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ไม่ได้เปรียบเทียบกับตัว recommendation ตัวนี้ ก็ได้แนะนำให้มีการใช้เรื่องของการ trace การ trace เนี่ยก็คือแนะนำว่าลองหาใครสักคนหนึ่งที่รับผิดชอบแต่ละเรื่องซิมีอยู่
ค่ะ
30 กว่าเรื่องเนี่ยหาคนที่รักหรือว่าชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคนละรับไปเลยเรื่องนั้นนะฮะเช่นบางคนบอกว่าอยากจะทำเรื่อง
ค่ะ หรือทำอยู่เรื่องนั้น ค่ะ
hand hygiene
อืม
ให้คนนี้ดูเรื่อง hand hygiene แล้วตามไปดูตามรอยดูการปฏิบัติเรื่อง hand hygiene ทั้งโรงพยาบาลเลย
ค่ะ ว่าเป็นอย่างไร
ว่าเป็นอย่างไรแล้วมีข้อแนะนำอะไรหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไร
อ่าฮะ แล้วก็เอามาคุยกัน
แล้วมาคุยกันหรือว่า
เพื่อที่จะวางระบบในการพัฒนาต่อไป
บางคนอาจจะอยากจะตามรอยเรื่องของ blood safety นะฮะความปลอดภัยในการใช้เลือดเนี่ยนะฮะก็ให้คนนี้รับผิดชอบไป
ค่ะ
ครับ
ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการนำในเรื่องของ Patient Safety ซึ่งเป็นไกด์นะคะ เอาไปเรียนรู้ในแนวทางปฏิบัติจริงว่าเราทำอย่างไรแล้วก็พัฒนา
นอกจากนั้นก็ต้องมาออกแบบนะฮะทำอย่างไรให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างง่าย
ค่ะ
นะฮะก็ต้องไปใช้หลักเรื่องของ Human Factor Engineering ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ใช้ในการออกแบบโดยคำนึงถึงข้อจำกัดของมนุษย์
ค่ะ
แล้วก็พอเรื่อง R2R เริ่มฮิตขึ้นมาเราก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะนำมาหัวข้อต่างๆเหล่านี้ไปทำ
เข้ามา
R2R
ก็จะเป็น R2R ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Patient Safety นะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ป่วย เราขยับมาอีกนิดค่ะ จากเรื่องของความปลอดภัย เรามีเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 2551 เช่นเดียวกัน ตรงนี้มีคำว่า Lean
ครับ
Lean
คล้ายๆกันอีกแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้ว
ซ้ำอย่างไรคะ
จากโรงงานสู่โรงพยาบาล
จากโรงงานสู่โรงพยาบาลเหมือนกับตอนต้นๆที่เราพูดถึง TQM
ครับ
ตรงนี้เราก็ดึงจากโรงงานมาพัฒนาในสู่กระบวนการพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาล เราทำกันอย่างไรคะเรื่อง Lean นี่
เรื่องลีนก็แนวคิดก็เป็นแนวคิดที่มาจาก ทางฝรั่งก็จะเรียกตรงนี้ว่าทางญี่ปุ่นนะฮะจะเรียกตรงนี้เป็น
ค่ะ
Toyota Production System
อ๋อค่ะ
คือความพยายามที่จะลดความสูญเปล่าลดการรอคอยลดความล่าช้าต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการผลิตให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วต่อมาเนี่ยแนวคิดลีนเนี่ยก็ มีความนิยมมากในอเมริกาก็มี
ค่ะ
ผู้ที่นำลีนไปใช้แล้วก็ไปควบกับเรื่องของ Six Sigma กลายเป็น Lean Six Sigma นะครับ
Lean Six Sigma ค่ะ
ทางสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยดร.บุญดีเนี่ยก็มาชวนผมบอกว่า ปัจจุบันเนี่ย Lean Six Sigma เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เป็นที่นิยมมากเลย อยากจะให้โรงพยาบาลเนี่ยทดลองใช้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามีทุนสนับสนุนนะจาก Asian Productivity Organization ซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกอยู่ต้องจ่ายเงินค่าสมาชิกให้เขา
APO อ่าฮะ ค่ะ
เขามีทุนที่จะให้ในโครงการที่เป็น
เราต้อง
Demo Project คือโครงการสาธิต
อืม
แล้วก็ตอนนี้มีวิทยากร
ค่ะ
จากสิงคโปร์ซึ่งเป็นหมอที่ทำเรื่องลีนในสิงคโปร์เนี่ยพร้อมที่จะมาช่วยเรา
อืม
มีทั้งวิทยากรมีทั้งเงิน
มีทุกอย่างแล้วเหลือเราจะทำไหม
มีทุกอย่าง เหลือแค่เราไปหาโรงพยาบาลที่สนใจแล้วเขียน proposal ไปขอ
ค่ะ
นะฮะ
และณตอนนั้น มีโรงพยาบาลสนใจไหมคะอาจารย์
มีโรงพยาบาลสนใจมีอยู่แล้วนะครับตอนนั้นเราก็
ค่ะ
เลือกมาได้ 5 โรงพยาบาล
5โรงพยาบาลนำร่อง
นะครับแล้วเราก็ทำ proposal ปรึกษากับทางที่ปรึกษาสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
คือดร.เควินนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่ง proposal นี้ไปก็ได้รับการอนุมัติจากทาง APO ซึ่งเงื่อนไขของ
APO
APO คือว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีการเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์จากการทำเนี่ยให้กับประเทศสมาชิกอื่นๆซึ่งอยู่ในทวีปเอเชียนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเราทำตรงนี้สำเร็จเนี่ยนะครับเราก็ได้เชิญได้จัดประชุมแล้วก็เชิญ ผู้ที่เป็นสมาชิก APO เนี่ยมาดูงานในประเทศไทย
โอ้ค่ะ
นะครับ
โอ้เป็นเรื่องที่เห็นโอกาสพัฒนาที่มีการขยายนะคะขยายเครือข่ายออกไปมากเพิ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้ในประเทศไทยเรื่องของรีนเป็นยังไงบ้างคะที่เรานำมาใช้
เรื่องของลีนเนี่ยก็ในโรงพยาบาลที่ได้ทำแล้วก็เป็นที่พึ่งของพวกเรานะครับก็คือ
ค่ะ
ทางศิริราชเนี่ยนะครับทำเรื่องลีนเนี่ยแล้วก็ไป integrate กับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ ในระบบปกติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะสามารถที่จะ
ค่ะ
เพิ่มความพึงพอใจของการทำงานของพยาบาลได้เยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนที่เราทำเวิร์กช็อปกับดร.เควินโลเนี่ยนะครับก็มีการใช้ตัวเลโก้มาทำเหมือนกับเป็น
ค่ะ
simulation ศิริราชก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการจัด simulation เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
lean เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราก็ร่วมมือกับศิริราชในการจัดสอนเรื่องของหลักสูตรเรื่อง lean นะฮะ
ใช่เรามีหลักสูตรใช่ค่ะ เรามีหลักสูตรเรื่องของลีนนะคะที่เราเป็นความร่วมมือระหว่างสรพกับศิริราชนะคะที่จะสอน
ครับนอกจากนั้นนอกจากศิริราชเนี่ยทางที่อื่นก็มีด้วยเช่นเดียวกันฮะจริงๆแล้วมอเนี่ยเป็นที่แรกเลยที่นำเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
lean เข้ามาใช้นะครับนะฮะโดยท่านอดีตคณบดีเนี่ยท่านก็สนใจมากในเรื่อง
อ่าฮะ
lean นะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางมอเองก็ได้สร้างผลงานในเรื่อง lean ไว้มากพอสมควร ส่วนที่ทางขอนแก่นนะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยนะฮะก็ได้มีประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็จัด
ค่ะ
training ให้กับโรงพยาบาลในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะนั้นโรงเรียนแพทย์ หลักๆตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนนะครับ
ขยายแนวคิดในเรื่องของรีนออกไปนะคะก็ตอนนี้มีหลายๆโรงพยาบาลค่ะที่ผ่านหลักสูตรในเรื่องของการอบรมเรื่องรีนเราอยากจะให้เรื่องนี้สามารถมีความยั่งยืนเราจัดเวทีต่อนะคะอาจารย์ตอนนี้มีการให้คนที่ทำเรื่องรีนเนี่ยมา
ใช่ครับ
knowledge sharing กันเพื่อหาตัวอย่าง
เราจะไม่อธิบายรายละเอียดในเรื่องของ
ใช่
แนวคิดเรื่อง lean นะครับหรือว่าบ้านของ lean นะฮะแต่อยากจะชี้เห็นนะครับว่า lean เนี่ยจะมีเครื่องมืออันหนึ่งหรือว่าแนวคิดหนึ่งที่ว่าต้องวิเคราะห์ value stream ตั้งแต่ต้นจนจบสายธารแห่งคุณตอนที่เราเรียนรู้เรื่องเครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้คิดถึง
ค่ะ ค่ะ
clinical tracer ขึ้นมาเลย
มีความคล้ายกันบางอย่าง
มีความคล้ายกันตรงที่การวิเคราะห์ value stream mapping ที่จะต้องวิเคราะห์สายธารแห่งคุณค่าตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุด
ค่ะ เหมือน clinical tracer จริงๆค่ะเพราะว่านั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของตั้งแต่ต้น
ในกระบวนการ ซึ่ง เราก็เน้นถึงการวิเคราะห์ตั้งแต่ผู้ป่วยเข้ามาจนกระทั่งสิ้นสุดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ทำให้เนี่ยเป็นที่มาของ news
ตัว W
ตัว W คือ waste เนี่ยนะฮะคือ
ค่ะ
waste เนี่ยมาจากการวิเคราะห์ของ lean เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปเพิ่มเติมตัวอื่นต่อให้ครบถ้วน
ค่ะ
ครับก็ทำให้เราไม่ได้ทำแค่ lean แล้วล่ะคราวนี้เราเรียนรู้เรื่อง lean แล้วก็ขยายความต่อไปทำให้ Clinical Stressor ของเรามีความสมบูรณ์มากขึ้น
โอ้ทำให้เราครบทุกทิศนะคะ มีในเรื่องของ news นะคะออกมา ตรงนี้ก็บอกให้เราเห็นค่ะว่าเป็นการปรับ waste ให้เป็น value ขยับมาอีกนิดค่ะ เพราะว่าเรามีคุณค่ามากมาย อาจารย์เคยคุยถึงเรื่องของโครงการที่เราร่วมมือกับสสสนะคะ
ครับที่เราได้รับทุนจากสสส
ในเรื่องของการ ใช่แล้วรู้สึก
ในโครงการเรื่องของ Health Promotion ก็เป็นเงื่อนไขมีแผนงานอยู่มีแผนงานอยู่
เกิดการประชุมหรือเปล่าคะใช่ ค่ะ
งานหนึ่งนะครับที่ว่าเราจะต้องจัดประชุมนานาชาติ โดยอาศัยเงินทุนของสสสเนี่ย
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าในช่วงที่เราทำโครงการนั้นเนี่ยเราจัดประชุมไม่ทัน
ค่ะ
ก็ต้องขยายงานนี้มาจัดประชุมหลังจากที่สิ้นสุดโครงการแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ได้รับความ อนุเคราะห์นะครับจาก
ค่ะ
ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยที่มีประสบการณ์ในการจัดประชุมต่างประเทศเนี่ยมาช่วยเรา
หลายท่านทีเดียวใช่ไหมคะ
นะครับ หลายท่านทีเดียวครับอาจารย์ธินิกาก็เป็นท่านหนึ่งนะครับ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์สมศรีเผ่าสวัสดิ์นะครับก็เป็นประธานในการที่จะจัดประชุมครั้งนี้
ค่ะ
เราเรียกการประชุมนี้ว่าเป็น International Conference on Health Promotion and Quality in Health Service
International Conference โอ้
ก็คือผสมผสานเรื่องของ Health Promotion กับเรื่องของ Quality เข้าด้วยกัน
ค่ะ เป็น global sharing เลยเหรอคะอาจารย์รอบนั้น
เราเขียนให้ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นการประชุมสากลเนี่ยมันก็ต้องเป็น global อยู่แล้วนะฮะเราเชิญผู้ที่สนใจเรื่องนี้จากทั่วโลกเลยนะครับมาร่วมประชุม
อ๋อค่ะ จากหลากหลายประเทศที่มาประชุมในเมืองไทยโอ้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าให้คุณค่ามากจริงๆนะคะ
จากหลากหลายประเทศ ครับ แล้วตอนนั้นเราสรุปบทเรียนเราว่าเป็นเรื่องของคนและบูรณาการเนี่ยเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จ
ค่ะ อ
แล้วบูรณาการที่เรานำไปเสนอก็คือบูรณาการเรื่องของบูรณาการมาตรฐาน
ืม อ๋อที่เราได้ทำแล้วเราคุยกันแล้ว
บูรณาการโดยใช้ 3C PDSA เนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือในการบูรณาการ
3C PDSA ที่เราคุยกันตรงบันไดขั้นที่ 3ค่ะ
ครับอันนี้เป็น core value ที่อยู่ใน C ตัวหนึ่งนะฮะ
ก็ทำให้เห็นนะคะว่าประเทศไทยของเรานะคะถ้าเราลงมือทำที่จะพัฒนาในเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยเราสามารถขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ไปสู่ในระดับสากลได้
ต้องครับ
แต่สิ่งที่สำคัญการที่เราขับเคลื่อนได้อย่างนั้นไม่ใช่เราคนเดียวค่ะเพราะเราได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากบุคคลมากหน้าหลายตารวมถึงอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเรามีผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนและมีเครือข่ายนั่นเองทำให้เกิดที่มาต่อมีอีกเหรอคะอาจารย์
มีเกร็ดเล็กๆอีกนิดหนึ่งมีเกร็ดเล็กๆอีกนิดหนึ่งใน
ถอยมาฟังเกร็ดของอาจารย์อีกนิดนึง
ระหว่างที่ประชุมนั้นเนี่ยมีชาวฮ่องกงคนหนึ่งนะฮะเขาก็มาบอกผมว่า
ค่ะ ค่ะ บอกว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าหน้าผมเนี่ยอยู่เฉยๆก็ยิ้มอยู่แล้ว
อ๋อจำได้ละเขาบอกว่าเหมือนตัวตลกใช่ไหมล่ะ
<laughs> เขาไม่ได้บอกว่าเป็นตัวตลก
อ้าวแต่ละนี่คิดเอง
แต่ว่าทำให้ ได้รู้ตัวเองว่าเราสามารถที่จะ ทำให้เราหน้าเราเป็นหน้าที่ให้กำลังใจกับผู้คนได้เพราะว่าเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็จะยิ้มเพราะเราเห็นหน้าเรายิ้ม
ค่ะเพราะเขาเห็นว่าหน้าเรายิ้ม
ซึ่งแต่เดิมนั้นเราจะไม่รู้ตัวว่าเพราะว่าเวลาที่ถ่ายรูปเนี่ยรูปเราไม่เคยยิ้ม
ถึงว่านะคะ
นับแต่วันนั้นมาเนี่ยนะฮะเราก็สามารถทำให้รูปเรายิ้มได้
ถ่ายรูปตลอด ถ่ายรูปตลอดค่ะนับตั้งแต่นั้นมานะคะเราก็จะพบว่าท่านผู้อำนวยการของเราใช้รอยยิ้มในการสร้างความผูกพันและชักชวนให้คนเข้ามาร่วมเรื่องต่างๆมากมายเป็นที่มาของตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ